สวัสดีค่ะ มาพบกับช่อง Ben Ben ค่ะ วันนี้จะพาไปดูดวงจีน สิบสอง นักษัตร ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ปีจอ คำทำนายดวงชะตาตลอดทั้งปี พร้อมวิธีเสริมดวงสำหรับคนเกิดปีจอ เดี๋ยวตามไปฟังกันเลยค่ะ ท่านที่เกิดปีจอ เดือนกันยายน การงาน กำลังจะได้โชคหรือมีผลประโยชน์เข้ามานะคะ จะได้รับการช่วยเหลือจากเพื่อนจาก ผู้ใหญ่หรือเจ้านายนะคะ เป้าหมายของคุณจะสำเร็จดีนะคะ การค้าการติดต่อหรือการเซ็นสัญญาจะบรรลุผลดีนะคะ มีโอกาสจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ หน้าที่การงานราบรื่นมากขึ้นนะคะ ถือว่าปีจอกันยายนเดือนกันยายนนี้ ถือว่าเป็นปีที่มีโชคกับเรื่องการงานเลยนะคะ แต่ยังไงก็อย่าชะล่าใจนะคะ ขอให้ทำงานอย่างมีสติอย่าประมาทนะคะ ต่อไปค่ะ มาดูด้านการเงินค่ะ ในช่วงนี้มีโอกาสรายได้เพิ่มนะคะ แต่จะหมดเปลืองไปใช้เงินเก่งนะคะ หรือเก็บเงินไว้อยู่มีภาระหน้าที่ต้องใช้จ่ายมากนะคะ ต้องระมัดระวังนะคะ ไปช่วยเหลือใครหรือไปเซ็นสัญญาให้ใครจะเดือดร้อนนะคะ ระวังนะคะ จะมีปัญหาผูกมัดการลงทุนต่างๆ ยังไม่สำเร็จดี มีการขาดทุนหรือ มีสิ่งที่เสียหายยังไงก็ขอให้ระมัดระวังนะคะ พยายามใช้จ่ายอย่าฟุ่มเฟือยนะคะ ให้ประหยัดนะคะ ต้องระวังนะคะ เรื่องของเงินทอง ปีนี้ต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะ ในเรื่องของ การใช้จ่ายเรื่องเงินทองนะคะ ต่อไปค่ะ มาดูด้านความรักค่ะ ในช่วงนี้เป็นความรักที่อบอุ่นนะคะ ได้รับการดูแลใจใส่จากครอบครัวหรือ คู่ครองคนรักดีนะคะ คนโสดที่จะได้พบเจอคนที่ดีนะคะ ผู้ใหญ่แนะนำหรือมีคนชักชวนให้รู้จักกันนะคะ ในช่วงนี้คุณมีโอกาสจะได้โชคละจากเพศตรงข้ามนะคะ หรือสิ่งดีๆ เช่นได้รับของขวัญหรือของฝากของมีค่านะคะ ถือว่าเป็นปีที่ในเรื่องของความรักถือว่าโชคดีนะคะ ในของเดือนนี้นะคะ ต่อไปค่ะ มาดูด้านสุขภาพค่ะ ให้ระวังนะคะ จะมีปัญหาเกี่ยวกับ โรคกระเพาะ กรดไหลย้อนนะคะ ให้ระวังนะคะ หรือระวังอุบัติเหตุนะคะ เกี่ยวกับ การขับรถขับเรือนะคะ ต้องระวังนะคะ ยังไงเรื่องของ เอ่อ ในเรื่องด้านสุขภาพ อย่าลืมไปตรวจสุขภาพประจำปีนะคะ ถ้าเจอปัญหาอะไรหรือเป็นอะไรจะได้แก้ไขหรือหาทางออกให้ ได้ไวนะคะ ต่อไปค่ะ ดูวิธีแก้ดวงหรือเสริมดวงนะคะ ให้คุณไปทำบุญบริจาคเสื้อผ้า เครื่องนุ่งห่ม ทำบุญกับคนป่วยหรือคนพิการก็ได้นะคะ จาก ทำบุญจากที่ร้ายก็จะได้กลายเป็นดีนะคะ จากที่ดีก็ดียิ่งขึ้นไปนะคะ ค่ะ ในส่วนของปีจอเดือนกันยายนก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ สุดท้ายนี้ขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง เฮงๆรวยๆทั้งปีนะคะ สวัสดีค่ะ